สวัสดีค่ะ ในคลิปตอนนี้จะบอกวิธีการทำสเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงแบบง่ายๆนะคะ จากสมุนไพรใกล้ตัวด้วยภูมิปัญญาแบบไทยๆค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตะไคร้ สองร้อย กรัมค่ะ สอง การบูร หนึ่งร้อย กรัมค่ะ สาม ผิวมะกรูด สองร้อย กรัมค่ะ สี่ กานพลู หกสิบ กรัมค่ะ และ ห้า เอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง ลิตรค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็เตรียมส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ มาใส่ในผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็มัดไว้ใส่ในขวดแก้วที่มีเอทิลแอลกอฮอล์อยู่นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ แล้วเมื่อครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าขาวบางออกมา ก็จะได้สเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงแล้วค่ะ วิธีใช้นะคะ เราจะฉีดสเปรย์ตามร่างกายและเสื้อผ้าของเรา เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงมากัดเราค่ะ จากการทดลองนะคะ สามารถป้องกันยุงไม่ให้มากัดเราได้นาน หกถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ